ฮาโลวีนนี้อยากได้เรื่องราวหลอนๆของแต่ละคนคนละหนึ่งเรื่องประสบการณ์หลอนๆไหม
มีไหม
มีหนอนออกมา จากในแอปเปิล อะไรเนี่ยมันร้อน
มีไหมแบบประสบการณ์ในกองถ่ายหรืออะไรที่แบบมัน น่ากลัวหรือว่าเป็นลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
ผมมีไม่ได้เจอกับตัวเองแต่ว่าเขาเล่ามาตอนที่ไปถ่ายงานที่กาญนะครับไปนอนโรงแรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับแล้วก็มันค่อนข้างจะแบบมีอายุมานานแล้วอะไรอย่างนี้ครับแต่พอไปนอนปุ๊บคือเขาให้นอนห้องหนึ่งคนเดียวครับแล้วก็ห้องค่อนข้างแบบใหญ่เลยครับแบบกว้างประมาณแบบ40ตารางเมตรนะครับใหญ่เลยแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะแบบมีเสียงน้ำไหลบ้างเสียงตู้เย็นเสียงแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาแบบ เขานอนแล้วก็ตอนกลางคืนก็มีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็เหมือนแบบไฟมันก็เปิดปิดเปิดปิดอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็นึกว่าเหมือนแบบ roommate เขาแบบเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ลืมนึกไปว่าวันนี้เรานอนคนเดียวนี่หว่า อืม ใช่ครับเขาเล่าให้ฟังแต่ว่าเราอยู่โรงแรมเดียวกันไงครับซึ่งเขาก็มาเล่าตอนเช้าแล้วก็คืนนั้นก็ต้องกลับไปนอนอีกอืม เออจริงๆเราตอนเด็กๆกลัวครับแต่ว่าพอโตมาแล้วก็เริ่มไม่ค่อยเคารพเขาเท่าไหร่แล้วก็เลย
ผีกลัวครับ
<laughs> เลยเฉยๆครับหลังๆใช่
อุ้ยของเตมีเรื่องที่แบบมีแม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอันนี้ไม่รู้นั่นหรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่วันที่
มี คนมาขี่หลังเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเป็นเรื่องที่วันที่คุณย่าเสียก่อนที่จะรู้คุณแม่โทรมาใช่ไหมครับแล้วแม่โทรมาตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคุณย่าเสียแล้วแม่โทรมาแล้วแม่ก็ถามเราว่าเราเป็นอะไรแบบทำไมพูดไปร้องไห้ไปอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
อ่า อ๋อเหรอ
แล้วผมก็บอกแม่ว่าแบบไม่ได้ร้องเหมือนกับแม่ยุก็ยังอยู่ข้างๆเลยตอนนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วพอผมคุยกับแม่อยู่ว่าไม่ร้องปุ๊บ ก็มีพี่สาวโทรมาหาแม่ยุ้ยเลยว่าย่าเพิ่งเสีย
แม่มึงเดจาวูเหรอ
อะไรนะ
แม่เดจาวูเหรอ
แม่จะบูอะไร
หมายถึงว่าแม่เห็นแม่เดจาวูแล้วก็หมายถึงว่าเอาแม่คุยกับแม่แล้วแม่ได้ยินเสียงร้องไห้เลยเหรอ
ใช่คือณตอนนั้นแล้วคือแล้วคุยอยู่อ่ะถามแม่อยู่แล้วคือยังคุยกับแม่ยังคุยกับพี่ยุ้ยเลยว่าพี่อย่างเงี้ยใช่เราคุยกับแม่อยู่พี่ก็อย่างเงี้ยเตย่าเสียแล้วนะลูกอะไรเงี้ยคือตอนนั้น <coughs> คือตอนแรกอะที่โทรคุยกับแม่โทรคุยเรื่องอื่นๆล้วนๆแล้วแม่ก็แบบแม่ก็คืออยู่คนละฝั่งกับคุณย่าแล้วไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ย
อ่า นี่เกิด จากนี้หรือเปล่าช็อกมากจนแบบมันเริ่มสับสนเอาเหตุการณ์มาไล่เรียงกันไม่ถูกหรือเปล่า
มาถึงใคร
เนี่ยช็อกมากจนแบบเริ่มเอาเหตุการณ์มาไล่เรียงไม่ถูกจริงๆแล้วก็คือมีร้องไห้คุยกับแม่แหละแล้วก็เอาเหตุการณ์นั้นไปอยู่ข้างหน้าแทน
ไม่ใช่นี่คือถ่ายละครกับ
มันเกิดขึ้นได้นะกับสมองอ่ะ
อยู่กับพี่ยุ้ยก็คือตอนนั้นอะ
นี่ด้วยไงนี่ก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
คือกำลังนั่งรถกลับจากถ่ายละครอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็โทรคุยกับแม่ก็บอกบ่นแม่ว่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไว้จะหาเวลาไปหาย่านะแบบเหนื่อยนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนคุยอยู่แม่ก็ถามเราหลายทีมากว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็แบบไม่ได้เป็นแม่บอกเนี่ยก็คุยไปแบบพูดไปแล้วได้ยินเสียงร้องไห้อะไรเงี้ยใช่ก็เนี่ยแหละครับ
แล้วเป็นเสียงร้องไห้ของเราหรือเสียงร้องไห้ของคนอื่น
แม่บอกไม่ใช่เสียงเราอ่ะ
อุ้ยเสียงล่าเปล่า
นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันอ่ะนั่นแหละครับประมาณนี้ครับ
ฮาโลวีนนี้ถ้าให้เลือกแต่งตัวเป็นผีได้อยากแต่งเป็นผีอะไรเอ่ย ยากอะ
ผีไม่ใช่คนหลอกลวงแล้วกันครับผม
นี่ไม่ใช่คนหลอกลวง
ก็เป็นผีจริงใจครับผมเป็นผีจริงใจ ปาเอากระด้งมาสองอันแล้วเป็นกระหังไปเลยปะ
ผีนี้ไม่มีเงินทอง
จะกองให้เป็นผียาจกเป็นผีที่แบบ
จะ ผีนี้ไม่มีเงินทอง
ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
เอออาจจะใช้เนาะฝากใครที่แบบจะออกไป ร่วมเทศกาลฮาโลวีนกันนิดนึง
ก็สำหรับใครนะครับที่จะออกไปงานฮาโลวีนช่วงนี้ครับก็ให้ระวังระมัดระวังผีตัวอื่นด้วยนะครับอาจจะมากัดหรือทำร้ายเราได้บีบคอ
อ่ะ
หรือมาแห่หรือมา prank
อาจจะเป็นระวังแบบพวกแบบการแพร่ระบาดอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วก็แบบระวังแบบเรื่องความอันตรายอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางทีมัน
อ่า เอ้ยไม่บางทีการเล่น prank อะไรกันอย่างเงี้ย
อ่า
มันน่ากลัวบางที
อุปกรณ์อะไรอย่างนี้มันอาจจะแบบรุนแรงหน่อย
ใช่ ใช่คนบางคนเขาแบบเหมือนเราไม่รู้ว่าคนนี้เล่นได้เท่าไหนไปเล่นแล้วเขาตกใจมากหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายอะไรก็ต้องระวังด้วย
อืม หรือบางคนเขาแบบเป็น auto ที่แบบ attack อะเหมือนแบบไป
ไปทำเขาแล้วเขาแบบเนี่ยใช่ใช่
prank เขาแล้วเขาแบบ auto แล้วก็แบบเสียชีวิตขึ้นมาก็
ใช่
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันก็อันตรายครับ
ก็เราเขาเรียกว่าเล่นอะไรแต่ยังมีขอบเขตระวังตัวด้วยนะครับ
อืม
มีคนทำท่าเนี้ยคือแปลว่าอะไรอ่ะ
ร้อน
ร้อน
แล้ว